เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการชงชาก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ ติ๊กเพิ่งต้มให้เดือดนะคะ เมื่อสักครู่นี้เอง เราก็ใส่ชาลงไปนะคะ ในน้ำร้อน แช่ทิ้งไว้ 4 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำมากรองออกนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมแป้งข้าวโพดนะคะ กับนมนะคะ คนให้ละลายนะคะ เมื่อคนละลายดีแล้วเราก็พักทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ แช่ชาครบ 4 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำมากรองกากชาออกค่ะ ทีนี้เราก็ได้น้ำชาที่เข้มข้นแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ กะทิ ไข่แดงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเตานะคะ ทีนี้ก็ใส่นมนะคะ ที่เราละลายแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วเราก็เปิดเตานะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อน แล้วเราก็คนชาของเรานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมนะคะ ข้นเป็นรอยตะกร้อนะคะ แล้วค่อยปิดเตาค่ะ อันนี้สังเกตนะคะว่าชาเริ่มข้นแล้วนะคะ สังขยาเริ่มเดือดนะคะ เราก็เบาไฟนะคะ มันจะแบบสังเกตค่ะ มันจะปุดๆขึ้นมา เราก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วก็คนต่ออีกแป๊บนึงให้เป็นรอยตะกร้อที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ ปิดเตาแล้วนะคะ ดูชัดๆนะคะ ก็คือติ๊กกวนจนเป็นรอยตะกร้อลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ สังขยาก็จะมีความ ข้นนะคะ เป็นครีม